ขับถ่ายก็โอเคนะครับคุณแม่ขับถ่ายเดี๋ยวพาไปดู พาไปดู ดู ตาตื่นเลยเฮ้อ เห็นไหมคุณแม่มาป้อนแล้วเห็นไหม ดูอาหารดูมูลครับมูมูลนะ ปกติครับคุณแม่ ไม่มี เหลวนะครับเป็นก้อน แต่ถ้ามาดูฝั่งนี้ดูครับ เป็นรังนกกระจอกแล้วครับผม กินได้ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็เศษ ขยะไปแล้วนะครับเนี่ย โอเค อยู่ตรงนี้นะ ตาอ้วน นี่กิน ก็ตามสภาพเขาละครับผมนะ ช้างอายุเยอะการเคี้ยวก็ มีธรรมดา ผมไม่ได้ว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะผมมาวันแรกหรือวันที่สองนะ น้ำตาด้านนี้ไหลเลยนะครับผม ผมเห็นน้ำตาแบบไหลออกมาแบบน้ำตาไหลเลยนะ ตั้งแต่ผมมา ร่วมป้อนอาหารนะครับ น่าจะเป็นวันที่สองหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ เคี้ยวช้านะครับผม เคี้ยวช้ามาก หลายๆท่านก็น่าจะรู้แล้วครับผมฟันเขานะครับไม่ไม่ครบแล้วนะครับ เริ่มดูดีขึ้นแล้วแล้วรอดูครับผมผมหายไปสองวัน กลับมาจะ อ้วนหรือจะผอมนะฮะ สับปะรดตรงนี้หมดแน่นอน <laughs> ไม่ต้องห่วงนะฮะ กินตลอดเลยพ่อใหญ่ดู บักเอฟเลยครับ บักเอฟเลยอย่างใหญ่ เก็บกินไปเก็บกินไป เก็บกินไปเลยเก็บกินไปเลยจัดเต็ม อ้าว อันนี้ขอเก็บไว้นะครับเดี๋ยวให้ตาอิมนะครับจัดการนะครับคุณแม่ป้อนช่วงเย็นบ้างนะครับผม ก่อนนอนอะไรก็ยังดีนะครับผม อ้าว อยากกินอะไรก่อนแซงบอก อ่าอ่าอ่า อ่า เขียวช้าครับผม นี่แหละครับผมดีนะฮะเคี้ยวให้ละเอียดเดี๋ยวติดคอเดี๋ยว ท้องอืดอีก ช้ามาก อุ้มไม่เอา อ้าว เอาเอาตอนแรกให้ตาอิมป้อนเมื่อเด้อเด็กกล้วยเด้อ เอาให้ตาอิมไปป้อนตอนก่อนนอนก่อนยัง เพราะว่า ให้เขากินหวานๆบ้างครับผมนะครับ อืออึ่งอ่างแล้วครับผมอึ่งอ่างแล้ว นู่นเลยครับผมวันวันพุธนะครับผมเผื่อท่านที่เข้ามาใหม่นะครับเจอกันนะครับวันพุธ หยุดไปสองวันนะครับผม เคี่ยวให้ละเอียดนะครับพ่อใหญ่ เคี่ยวให้ละเอียด อ่านี่อ่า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  อ่ายังเหลืออ่ะ กินไหมนี่ อ้าว อือแซ่บ แซ่บพะยะค่ะ <laughs> มีอีกไหมพะยะค่ะ อึ่งอ่างครับผมอึ่งอ่าง